ครับ วันนี้มาซ่อมปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำฮิตาชินะครับ ตัวนี้ สามร้อย วัตต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สามร้อย วัตต์นะครับ อันนี้ถอดเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ถอดเปลี่ยนลูกปืนนะครับ นี่นะครับ ผมได้เปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ ลูกปืนนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ ที่จริงแล้วไอ้ลูกปืนที่ใช้กับปั๊มน้ำเนี่ยนะครับ ต้องเป็นฝาพลาสติกนะครับ อย่าใช้เป็นฝาเหล็กแบบนี้นะครับ ฝาสังสีแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าใช้กับพวกปั๊มน้ำนะฮะ ฝาครอบลูกปืนนะครับต้องเป็นพลาสติกนะครับ อันนี้ หกสองศูนย์หนึ่ง อาร์ เอส นะครับ อาร์ เอส คือ Rubber Seal นะครับ ตัวนี้นะครับ หกสองศูนย์หนึ่ง อาร์ เอส นะครับ ไอตัวนี้นะครับ เป็น หกสองศูนย์หนึ่ง สอง แซด นะครับ ฝาเป็นซินสังกะสีนะครับ ตัวเนี้ยสองข้างเลยนะครับ ใช้เป็นฝาพลาสติกนะครับ ใช้กับปั๊มน้ำนะครับ ไอตัวนี้ครับ เวลาถอดต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีซีลไอ้ mechanical seal นะครับ หรือว่าซีลปั๊มน้ำนะครับ ไอตัวนี้ก็ดูสึกไปบ้างแล้วนะครับ ไอหัวที่เป็นเซรามิกนะฮะสึกไปบ้างแล้วครับ ตัวเนี้ยใกล้จะรั่วเหมือนกันนะครับไอตัว mechanical seal นี่อยู่ตรงนี้นะครับ มันสวมเข้าอยู่ข้างในนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ซีลอีกตัวหนึ่งนะครับ เวลาถอดก็ต้องระวังเหมือนกันหลุดหายก่อนนะครับ เวลาเราถอดออกมานะครับเนี่ยครับ มันจะอยู่ตรงด้านนี้นะครับ ด้านที่นี้นะครับ มันกันน้ำเข้ามอเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ซีลตัวตัวข้างในนี่นะครับ กันน้ำเข้ามอเตอร์นะครับ ต้องใส่ไว้นะครับ ถ้าพลาดเสียหลุดลงไปไม่ทันเห็นก็ดึงมอเตอร์ไปมันจะร่วงทันทีเลยนะครับ เวลาเราดึงไอ้แกนทุ่นตัวนี้ออกมานะครับ มันจะหลุดทันทีเลยนะครับ มันจะหลุดอยู่ข้างในด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ถอดไอ้แยกมอเตอร์ออกมานะครับ ถ้าเราไม่แยกมอเตอร์ออกจากปั๊มมันจะหลุดร่วงข้างในนะครับ ไม่ได้นะครับ ถ้ามันตกข้างในมอเตอร์แล้วเราจะมองไม่เห็นนะครับ นะครับ ถ้าเราไม่ถอดแยกตัวนี้ตัวตัวมอเตอร์กับตัวปั๊มนะครับ มันจะมองไม่เห็น มันจะหลุดอยู่ข้างในร่วงอยู่ข้างในอย่างนี้นะครับ มันจะตกอยู่ข้างใน ตกค้างอยู่ข้างในอย่างนี้นะครับ ต้องแยกส่วนแยกออกมาก่อนนะครับ พอดีถ่ายให้ไม่ ตอนถอดไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับทำคนเดียวนะครับ เดี๋ยวจะประกอบคืนอยู่นะครับ ไอการถอดนะครับ ถอดใบพัดตัวนี้นะครับมันต้องมีตัวจับนะครับ ตัวนี้ครับ ต้องใช้ตัวนี้นะ สองขาตัวดุดนะครับ จับเข้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนออกนะครับ นี่นะครับ อยู่ดีๆยังงัดออกเลยไม่ได้นะครับมันมีปัญหามาแก้มาหลายตัวแล้วครับ นอกจากใบพัดเสียแล้วก็ไอตัว ไอตัวใบพัดนี่สึกข้างในรูนี่ด้วยนะครับเสียศูนย์นิดเดียวไม่ได้ครับเสียงดังมากเลยนะครับ ดังกว่าเดิมอีกนะครับ ก็ถ่ายมาให้ดูนะครับ ก็ตอนทำทำคนเดียวไม่มีใครถ่ายให้นะครับก็ต้อง ขอโทษด้วยนะครับ โอเคนะครับ ถ่ายมาให้ดูนะครับ สวัสดีครับ